สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สถิตอยู่บนสวงสวรรค์และพระองค์ทรงชนพระชนอยู่ค่ะ ในช่วงนี้คงรบกวนเวลาขอบคุณอาจารย์แม่ที่ให้เวลาสำหรับการที่มากล่าวอะไรเล็กน้อยสำหรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวของคริสตจักรวังน้อยอยุธยาค่ะ สิ่งที่อยากจะกล่าวก็คงจะไม่รบกวนเวลามากนักแต่อยากจะบอกว่าที่อาจารย์แม่ได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงนำมานั้นเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากค่ะ อาจารย์ณชาค่ะทำงาน เอ่อ เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ใกล้ๆเรานี่เองค่ะ เมื่อประมาณเดือนเมษายนค่ะก็ได้มีการตัดสินใจ ว่าจะยุติทุกอย่าง ที่เป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็จะไม่ทำงานทางโลกอีกต่อไป ด้วยเหตุที่ว่าเมื่อประมาณสามปีที่แล้วพระเจ้าได้เมตตาให้มีส่วนร่วมในองค์กร ซี ซี ไอ ประเทศไทย อาจารย์ณชาได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของ ซี ซี ไอ Thailand ซึ่ง ซี ซี ไอ เนี่ยได้เข้ามาในประเทศไทยเป็นเวลาปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสอง จากเหตุการณ์ตรงนั้นพระเจ้าก็ <coughs> เรียกให้ยุติบทบาทของการทำงานฝ่ายโลก ดังนั้นเมื่อเดือนเมษายนจึงตัดสินใจยุติงานทุกอย่าง ของการที่เราทำทางฝ่ายโลกไม่ว่าจะเป็นกรรมการไม่ว่าจะเป็นการทำงานในมหาวิทยาลัยการทำงานภาครัฐและการทำงานของบริษัทเอกชนโดยที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรต่อไป ในขณะที่เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้ผูกพันตัวอยู่ที่คริสตจักรมหาพรรังสิตซึ่งอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยก็จะมีอาจารย์มีแพทย์มีข้าราชการมีนักศึกษาจากหลายมหาวิทยาลัยที่เป็นสมาชิกที่นั่น ตลอดชีวิตของการเป็นคริสเตียน ยี่สิบสอง ปีของอาจารย์ณชาอยู่โบสถ์ใหญ่มาตลอดชีวิตเลยค่ะพี่น้องคะ แต่เมื่อพระเจ้าเรียกเมื่อเดือนเมษายนไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่ อาจารย์ ตัดสินใจแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้า ฉันจะไปถ้าทรงเรียกใช้ แม้หนทางยังไม่รู้จุดหมาย แต่ถ้าพระองค์เรียกใช้ฉันจะเชื่อฟังและฉันจะเต็มใจไป ในขณะที่อธิษฐานรอฟังเสียงพระเจ้าอยู่นั้นพระเจ้าบอกชัดเจนเลยว่าให้ขับรถมาที่คริสตจักรวังน้อยอยุธยา ก็เลยได้มีโอกาสได้บอกกับอาจารย์แม่อุไรว่าจะขอมาพบอาจารย์แม่อุไร อาจารย์อุไรก็ถามว่าจะมาทำอะไรเหรอคะด็อกเตอร์ ไม่รู้จริงๆว่าจะมาทำอะไร ชวนเพื่อนมาหนึ่งคนให้มาเป็นเพื่อนกัน เพื่อนก็ถามว่าเธอจะไปทำอะไร ไม่รู้พระเจ้าให้มามาก่อน แล้วก็ค่อยค่อยฟังเสียงพระเจ้าต่อไปว่าพระเจ้าจะให้ทำอะไร พี่น้องที่รักคะในวันนั้นที่ตัดสินใจมาเป็นเพราะว่าความเชื่อฟัง แล้วก็การกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อมาพบอาจารย์แม่อุไรที่นี่ณสถานที่แห่งนี้เราสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตอย่างหนาแน่นที่อยู่ที่นี่
อาเมน
พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยค่ะขอบคุณพระเจ้า วันนั้นได้ตอบอาจารย์แม่อุไรไปว่ายังไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรเอาเป็นว่าเรามาแล้วเรากอดกอดกันก่อนก็แล้วกันค่ะ เราได้สัมผัสถึงความรักได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณของความรักของพระเจ้าไหลผ่านทุกอนูของชีวิตอาจารย์แม่อุไร และหลังจากนั้นเราก็ได้รับการเปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่างมากในสิ่งที่พี่น้องทุกท่านที่อยู่ในที่นี้แล้วดูเหมือนกับตัวเองเหมือนกับเป็นฝุ่นเล็กๆเป็นก้อนหินเล็กๆเป็นคนที่เล็กน้อยแต่พระเจ้าได้ทอดพระเนตรลงมาแล้วพระองค์มองเห็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องที่นี่ค่ะ เราสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าค่ะเมื่อการมาเจอกันนั้นทำให้ได้รับการเปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่ตัวอาจารย์เองได้เข้าใจมีอยู่สองสามอย่างนั่นก็คือที่นี่เปรียบเสมือนกับเป็นห้องชั้นในของพระองค์ที่ผู้เชื่อมีหัวใจอันยิ่งใหญ่แล้วรวมตัวกันทุกคำอธิษฐานพระองค์ทรงฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่มีข้อจำกัดเพียงแค่อาคารสถานที่ แต่ได้ถูกปล่อยไปสู่ย่านฟ้าอากาศแล้วไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ไปมากกว่าสิบประเทศทั่วโลกณเวลานั้นแต่ขยายไปจะจากนี้ไปพระองค์จะขยายไปมากกว่าสิบประเทศ ดังนั้นพี่น้องคะ เมื่อเราคิดว่าเราเป็นคนเล็กน้อยแต่พระเจ้าจะยิ่งใหญ่และจะทำให้สิ่งที่เราทำนั้นยิ่งใหญ่มากกว่าที่เราคิดค่ะ อย่างที่สองที่พระเจ้าสำแดงก็คือภารกิจที่อาจารย์แม่ จะขับเคลื่อนไปจากนี้ไปนั้นมีมากมาย เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ จะออกไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงจัดเตรียม พระองค์จัดเตรียมทรัพยากรพระองค์จัดเตรียมปัจจัยพระองค์จัดเตรียมหนทางเพื่อที่จะทำให้อาจารย์แม่และทีมผู้รับใช้ได้ไปประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกนำคนมารับความรอดขยายอาณาจักรพระเจ้าจนสุดปลายแผ่นดินโลกจริงๆค่ะ และประการที่สามสุดท้ายเลย อาจารย์ณชาก็เป็นผู้เล็กน้อยเนาะ การที่เคลื่อนตัวจากคริสตจักรใหญ่แล้วมาเจอคริสตจักรเล็กๆมันอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกค่ะ อาจารย์ณชาก็อยากจะฝาก ไว้กับพี่น้องทุกคนค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ และขอขอบคุณอาจารย์แม่ค่ะ ที่ได้ให้โอกาสผู้เล็กน้อยได้ร่วมอยู่ในงานรับใช้ที่ยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้าค่ะ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ขอถวายพระเกียรติสูงสุดแด่พระบิดาของเราพระเยซูคริสต์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ
อาเมน